ผู้เข้าการอบรมในวันนี้ จะให้คติเตือนใจเรื่องเกี่ยวกับปฏิบัติธรรม เพื่อส่งเสริมชีวิตจิตใจของท่าน เพื่อการปฏิบัติให้เป็นประโยชน์กับชีวิตจิตประจำวันของท่านโดยเฉพาะ ประการที่สองการปฏิบัติธรรมนี้เพื่อนำตัวเอง เข้าหาชีวิตอันเป็นส่วน พิจารณาดูธรรมสัมมาปฏิบัติของท่านเองอยู่เฉพาะเป็นส่วนตัว ประการที่สาม ต้องการให้ท่านมีกุศล มีคุณธรรม มีบุญกุศลใส่ตนเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตในกิจประจำวัน เพื่อได้ผลจากการปฏิบัติธรรมสืบไป ตอนนี้ไปจะให้ข้อคิดในคติกรรมฐานสืบต่อไปณโอกาสบัดนี้ ขอเจริญพรใจท่านทั้งหลายผู้ใคร่ธรรม ในกิจกรรมของชีวิตนี้มีมากเหลือเกิน ชีวิตคือคด สายชีวิตของเราทุกคนคดทั้งอาตมาด้วย ขึ้นขึ้นลงลงพรหมลิขิต มันขีดข้านความดีความชั่วทุกวัน มันอาจเทศไว้ประจำจิตใช้ชีวิตประจำวันทุกวัน ในประจำใจของเรา คือเทปคือชีวิตคือจิตของเรานั่นเอง อาตมาไม่เคยว่างสว่างทุกคืน เราก็จะอยู่ได้นะ วันนี้ก็ไปบำเพ็ญกุศล ทำถวายพระกุศลต่อองค์ต่อองค์สมเด็จพระสังฆราชวราชบพิตร ก็พูดอย่างภาษาทั่วไปเรียกว่าไปถวายพระกุศล ทักษิณานุปทานถวายท่าน รำลึกถึงพระเดชพระคุณท่านมิใช่น้อย คนเราที่จะดีมีปัญญาคนนั้นต้องมีกตัญญูกตเวทิตาธรรม ท่านมีพระเมตตาสูง ท่านเสด็จณวัดนี้ถึง 5-6 ครั้ง อาตมาก็ร่วมประกาศประชาชนร่วมสร้างโรงพยาบาลกับท่านไป 700,000 เศษ และท่านก็มีเมตตาอยู่มาก ถึงหากว่าจะสิ้นพระชน ไปแล้วแต่คุณงามความดียังปรากฏชัดให้กับดวงใจของเรา จึงต้องไปถวายพระกุศล ถวายทักษิณานุปทานพระรัตนาประสงค์วราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม บางสกุลถวาย และสร้างอนุสรณ์สวรี ทำคู่ทำอู่ สำหรับรูปเปรียบเหมือนองค์สมเด็จพระสังฆราช เราก็ไปร่วมสร้างตั้งโรงเรียนโรงพยาบาลมูลนิธิ สร้างเพราะในวันนี้ ที่ท่านทั้งหลายมาเนี่ย ท่านพยายามพิจารณาโดยปัญญาด้วย เพราะปัญญาติดมากับตัวท่านแล้ว อย่าลืมนะว่าความรู้อยู่ในตำราใครอยากได้วิชาศึกษาอีก อันนี้เป็นข้อคิดอาตมาไม่ว่าใครและปัญญาได้มาไม่เหมือนกัน ต่างถิ่นต่างฐานต่างบ้านเหมือนกันที่ไหนเล่า อย่าลืมนะเลือกเกิดไม่ได้ อาตมาก็บอกกับทุกรุ่น อาตมาพิจารณาแล้วสมเด็จพระเทพ ท่านเป็นนักปราชญ์แห่งประเทศไทย เริ่มต้นเป็นนิสิต มหาจุฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีคนมาดูมาก ท่านก็พูดว่าอย่าดูฉันเลยเหมือนอย่างคุณเหมือนกัน เหมือนอย่างเธอทุกคนไม่ต้องดูกัน ไอ้คนหนึ่งก็บอกนิสิตบรรดาศักดิ์ นิสิตบรรดาศักดิ์ ท่านก็ตอบทันทีว่า ฉันเลือกเกิดไม่ได้นี่เธอ เท่านี้ก็แสบ นี่ท่านทั้งหลายถ้าผู้มีปัญญาจะคิดได้ ถ้าไม่มีปัญญาจะคิดไม่ได้เลย เราท่านทั้งหลายเอ๋ยเลือกเกิดไม่ได้แน่ แต่เลือกเป็นได้นะ เลือกเป็นนายทหาร เลือกเป็นเศรษฐี เลือกเป็นด็อกเตอร์ได้ แต่การเลือกเป็นนั้นจะเลือกตรงไหน เราไปเกิดในบ้าน พ่อแม่ยากจน แต่ก็น่าจะไปเกิดในบ้านเศรษฐี เอาดีได้แต่เลือกไม่ได้เพราะบุญกุศลไม่ใช่หรือ ท่านผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน คนเราเกิดมาด้วยบุญกุศลนะ ถ้าไม่มีบุญกุศลเกิดมาได้อย่างนี้หรือ จิโฉมนุษย์สัปปติลาโภ เกิดมามนุษย์ยากที่สุดแต่ท่านไม่เคยคิดกัน ถ้าหากปฏิบัติกรรมฐานท่านจะได้คิดน้ำตาจะไหลว่าจิโฉมนุษย์สัปปติลาโภ เกิดการเกิดเป็นมนุษย์ยากมาก ต้องพร้อมด้วยองค์ของมนุษย์คือคุณธรรม ถ้าเราไม่มีศีลห้ามา ตามปกติแล้วท่านคงจะไม่มาเกิดเป็นมนุษย์แน่ คำว่ายากข้อที่ว่ามนุษย์เกิดขึ้นหนึ่งคน สัตว์เดรัจฉานเกิดขึ้นล้านตัวต่อมนุษย์หนึ่งคนมันไกลกันมาก ปลาทาเสียทีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลย เพราะไม่เอาไหน ไม่มีสติไม่มีปัญญาจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อำนาจโลภะไปเป็นเปรตโทสะลงนรก โมหะ แน่นอนตายตัวเลยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้ไม่มีปัญญา ไม่มีความเฉลียวฉลาดสามารถในการงานและปฏิบัติชอบของตน และไม่ยอมรับ ความเปลี่ยนแปลงของใครทั้งหมด เอาแต่อารมณ์ของตนส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นกฎแห่งกรรมตายตัวติดมาโดยอัตโนมัติ อันนี้ก็ไม่ว่ากันหรอก <coughs> เป็นเรื่องวิจัย ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาฉะนั้น อาตมาเนี่ยมันก็หมดอายุไปแล้วตั้งแต่อายุ49บัดนี้62แล้ว ตายไปแล้ว แต่ก่อนตายแล้วก็รู้ล่วงหน้า6 เดือน ทั้งหลายรู้มั้งไหมเราจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่าประมาทไปรีบทำงานเถิด ชีวิตจะประเสริฐล้ำเลิศทุกประการ อย่าคิดว่าเราเกิดมาบุญน้อย วาสนาน้อยต่ำต้อยสร้างใหม่ได้ สร้างในภพนี้แหละ บุญคือความสุขวาสนาคือบารมี คนที่จะมีวาสนามีกุศลต้องสร้างบารมีต้องสร้างความเพียรให้แก่ตนวิริเยนะทุกขมัจเจติ จะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียรมิใช่หรือ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลายตั้งโครงการงานบ้านงานเรางานหลวง จะทำอะไรตั้งไว้แต่เป็นความฝัน ถ้าไม่ทำเป็นความฝันที่ผ่านมาที่ความที่ตั้งใจไว้แต่ไม่ทำ มีความรู้สึกนึกคิดแต่ไม่ทำตั้งโครงการในโปรเจกต์ ในโครงการนโยบาย แต่เราไม่ทำก็เป็นความฝัน แต่สิ่งที่จริงนั้นต้องทำนะ ทำให้มันสำเร็จ ทำสำเร็จแล้วนะเป็นกิจกรรมของกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าการกระทำให้จิตเกาะอยู่ที่ฐานงานอย่าทิ้งธุระ อย่าทอดทิ้งนี่กรรมฐานแปลว่าอย่างนี้ รู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่อง รู้แจ้งต้องเอาไปคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์เพื่อริเริ่มดำเนินงานทันทีไม่ได้รอรีแต่ประการใด อยู่ในจุดนี้นะ จุดนี้สำคัญ คนที่มีความรู้แต่ไม่สู้งานฐานไม่ดีหรอก ฐานไม่ดีแน่นอนคนที่มีความรู้ที่มีปฏิบัติรับรู้ หนึ่งความรู้ สองรับรู้ แต่ความรู้มีจริงแต่ไม่รับรู้ไม่มีตัวปฏิบัติ มันจะไม่เกิดความรอบรู้ มันจะไม่เกิดความรอบคอบมันจะไม่เกิดชอบระวังมันจะไม่เป็นคน ทรงศีลธรรมแต่ประการใด <coughs> ถ้าคนมีความรู้จริง และรับรู้คือตัวปฏิบัติ มันจะเกิดความรอบรู้ มันจะเกิดความรอบคอบมันจะชอบระวัง มันจะตั้งใจตรงมันจะทรงศีลธรรมมันจะนำทางถูก มันจะได้ปลูกสติ มันได้ดำริชอบประกอบกุศลได้ผลงานเป็นหลักฐานสำคัญอยู่ในจุดนี้จุดสำคัญ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วจะไม่รับรู้ คนมีความรู้เรียนทันกันหมด <coughs> เหมือนอย่างเราทุกคน มีความรู้เรียนทันหมด แต่ปัญหามีอันหนึ่ง เรียนทันกันหมด แต่การรับรู้มันไม่ทันกัน มันไม่ปฏิบัติธรรม ไม่มีกิจกรรมในหน้าที่ของตนคนนั้นจึงทิ้งงานแล้วไม่รับผิดชอบตัวเองเลย งานการก็เสียหมด เหลวแหลกแตกลานหมดละหลวมหล่อแหละเหลวไหลด้วยประการทั้งปวง ถ้าท่านทำกรรมฐานอย่างที่กล่าวแล้ว รับรองท่านจะไม่ทิ้งงาน ท่านจะรู้เหตุการณ์ในชีวิตท่านว่าอะไรเป็นตัวรับผิดชอบ ไอ้ตัวรับรู้มันอยู่ที่ไหน ไอ้ความรู้เฉยๆนั่นยังใช้ไม่ได้ ใครก็เรียนทานเป็นด็อกเตอร์อย่าลืมนะอาตมาพูดกันก่อนมาแล้วตามลำดับ <coughs> สามีเป็นด็อกเตอร์ภรรยาเป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์เมียเป็นรองศาสตราจารย์กินข้าวน้ำตาทุกวัน แก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เลย ไม่ใช่คนมีความรู้และขยันนะ คนที่รับรู้ถึงจะตัวขยัน รับปฏิบัติรับรู้เหตุการณ์ที่รู้ รู้ซึ้ง ตื่นลึกหนาบางรู้ละเอียด รู้กาลเวลารู้ละเอียดรู้กาลเทศะจิจาลักษณะรู้ละเอียดคนละเอียดอ่อนเข้าไปถึงรับรู้เด้อรู้บาปรู้บุญ รู้คุณรู้โทษ รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์แล้วณบัดนี้เป็นต้น <coughs> บางคนไม่รับรู้มีมาก อย่างที่คณะอาจารย์ขนาดปริญญาตรีโทเอกมาอบรมนี่เยอะ พอไม่รับรู้เลย พวกครูที่มักไม่ค่อยรับรู้แต่เรียนรู้ ไม่ค่อยรับรู้ แต่จะสอนคนอื่นเขาแต่ตัวเองสอนยากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นการสอนตัวเอง เป็นการรู้อารมณ์ของตนเอง นี่เนี่ยรู้กาลเทศะที่จะลักษณะตัวสำคัญอยู่ที่ตัวปฏิบัติ รู้บาปรู้บุญคุณรู้โทษประโยชน์ไม่ประโยชน์จิตมันบอกด้วยสติ สติมันบอกจิตทุกวัน อย่างที่ตัวกำหนดยืนเดินจงกรม ยืนหนอ5 ครั้งนั่นเนี่ยราคาหลายแสนนะขอให้ทำจริงๆทำจริงได้ผลจริงทำไม่จริงไม่ได้ผลจริง มันอยู่ตรงนี้ <coughs> มีประโยชน์แก่การทำงานมาก เช่นยืนหนอ5 ครั้ง ปักที่ศีรษะลงสะดือลงไปสู่ปลายเท้ายืนตั้งเบื้องต่ำตั้งแต่ปลายผมลงไปเบื้องบนตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา มีความหมาย ยืนหนอ ต้องหลับตา <coughs> กำหนดให้ได้เอาสติตามจิตไปว่าสติเราดีไหม สติดีมันจะตามจิตแน่วแน่เลยนี่คือสมาธิ สติจะตามจิตได้ดีมากโดยวิธีนี้ประการหนึ่ง อันนี้เนี่ยท่านจะได้ราคาหลายแสน <coughs> อ่านตัวออกแล้วรู้ตัวเป็นเห็นตัวตายแล้ว รู้อารมณ์ของเราว่าสติดีไหม ดูคนเดินมาเนี่ยท่านจะทายนิสัยได้ นิสัยเป็นประการใด เดินเข้ามาหาเราอย่างนี้ก็ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นที่ศีรษะปลายศีรษะลงไปเท้า ก็เหมือนยืนหนอห้าครั้งนี่แหละ ราคาหลายแสนถ้าทำให้มันจริงนะ ต้องทำด้วยความเพียรพยายามตลอดไป นี่มีความหมายเหลือเกิน ขอให้ทำจริงๆท่านจะได้ผลจริง แล้วเราจะได้มีประโยชน์ในการทำงานแก้ปัญหาในการทำงานได้อย่างดีที่สุด อยู่ตรงนี้ไม่ใช่พุทโธแล้วก็ดิ่งพระสุธามีแต่สมาธิสติไม่มี คนสติไม่ดีเนี่ย คนมีสมาธิส่วนใหญ่จะขี้เกียจ ขี้เกียจเป็นเจ้าเรือนเลยทีเดียว แหมมันสบาย ดิ่งหลับหูหลับตาสบายอกสบายใจแต่จิตไม่ริเริ่ม เพราะไม่มีปัญญาไม่รู้จะริเริ่มทำอะไร เลยก็ไปนั่งหลับตาก็สบายตามวัดวาอารามที่เขาไปบวชชีพราหมณ์ก็เป็นต้น ไม่ได้ผล ผลที่จะเกิดเนี่ยคือมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาหนึ่ง แล้วก็ปัญญามันจะบอกตัวเราเองว่าขยัน มันเพียรไม่ทิ้งการงานและหน้าที่ของตนเป็นการรับผิดชอบของตนเอง โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่ง นี่มีความหมายเป็นที่พึ่งของตนได้ <coughs> มันก็เกิดความรู้ขึ้นมารู้อะไรรู้อารมณ์เรา รู้จิตของเรารู้อะไรเป็นอะไรแต่เช้ามาเปลี่ยนอารมณ์ไปแค่ไหน121กระแสอารมณ์ มันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวขยัน ตลอดรายการ <coughs> ขอเจริญพรท่านทั้งหลายว่าการปฏิบัติธรรมะเป็นการฝืนใจ ถ้าฝืนใจได้นะท่านสำเร็จทุกรายทั้งทางโลกทางธรรมไม่ว่ากิจกรรมอันใด ต้องฝืนใจทั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราแสวงหาโมกขธรรมตลอดรายการ แล้วก็หาจุดมุ่งหมายไม่ได้ ไม่ทราบว่าตัวไหนสำเร็จ ทนทุกขกิริยา ทำทุกขกิริยา6 ปี ไม่ฉันอาหารเลยเหลือแต่กระดูก ผูกพันไว้ปัญญวัคคีย์ก็ปฏิบัติ <coughs> อุปถากวถาก แต่แล้วก็ไม่เป็นทางสำเร็จ เพราะไม่เป็นทางสำเร็จทางนั้นเป็นสำเร็จทางใจ ต่อมารับอาหารทางกายให้เกิดทางจิตให้มีชีวิตทางปัญญา เลยก็มาบำเพ็ญเพียรทางใจนี่เอง พระองค์ก็ไปปฏิบัติ วิโมกข์วิมุตติต่อไป แล้วก็ยังไม่สำเร็จไม่รู้จะจับจุดไหนก็เริ่มฉันอาหารให้สบายกายสบายใจ ร่างกายสังขารต้องการอาหารเป็นประโยชน์สาร จึงได้ไปรับทานอาหารขึ้น เสวยพระกยาหาร ของข้าวมัทุปายาสของแม่สุนาสุชาดาที่กล่าวแล้ว ท่านก็ไม่รู้ว่าธรรมะอยู่ที่ไหน จะปฏิบัติยังไงช่างไปอยู่กับอาราดาบทอุสกาดาบทกรามโคตสองพระฤาษี อาจารย์สนชัย ได้สำเร็จฌานสมาบัติแต่ไม่เป็นทางพ้นทุกข์ เป็นทางเพื่อเพิ่มกิเลส เป็นเหตุไม่ริเริ่มไม่มีสติปัญญาแก้ไขปัญหาอยู่ตรงนี้ เลยพระองค์จึงหลีกเว้นหายจากอาจารย์ทั้งสองสนชัยจากไป อาจารย์สนชัยก็ <coughs> บอกกับเจ้าชายว่า ถ้าสำเร็จแล้วจงมาโปรดข้าพเจ้าแต่สำเร็จแล้วแต่อาจารย์สนชัยแก่ซะแล้วแล้วตายซะแล้วด้วย ไม่มีโอกาสจะกลับมาโปรด แต่แล้วก็ได้จุดนี้ขอท่านทั้งหลายจำอาตมาไว้ จุดตรงไหน คือจะเห็นธรรมะ ธรรมะแปลว่าสภาพชีวิตธรรมะแปลว่าหน้าที่การงานธรรมะแปลว่าการรับผิดชอบ ธรรมะแปลจุดมุ่งหมายของบุคคลที่จะสู่จุดความสำเร็จ อยู่ตรงนี้เรียกว่าธรรมะทรมไม่ใช่ทอสระอำ อันนี้เป็นการกระทำทำงาน โน่นทำงานนี่ไอ้ตัวทอสระอำไม่สำเร็จต้องมีทรม มีธรรมะเป็นสภาพรับรองจิตที่จะเกิดจากกระทำจากทอสระอำถ้ามีธรรมะไอ้ทอสระอำมาเอง ถ้าไม่มีทรมไอ้ทอสระอำมันไม่มามันขี้เกียจ มันไม่อยากทำ เพราะไม่มีทรมไอ้ทรมนี่ทำให้เกิดคุณสภาพชีวิตเรียกว่าคุณธรรม เป็นสภาพของชีวิต เป็นข้อคิดของคุณธรรมมีความหมายอย่างนี้ มีความหมายมาก <coughs> เรียกว่าคุณธรรมเป็นต้น อยู่ในจุดนี้สำคัญไม่จำต้องกล่าวว่าฆราวาสแค่พระก็เหมือนกันแต่ถ้าอยู่สมมุติสงฆ์ สมมุติขึ้นมาก็เป็นพระลิเกไป โอละชาโอละเฮพระดีเหมือนกันเลย นี่แหละท่านทั้งหลายอย่าไปว่าใครก็เลยว่าตัวเราเถอะ พระทองเหลืองพระทองแดงพระทองกัวพระดินเผาไม่สุก ก็มีมากพระเพลิงก็มีพระใจประเสริฐก็มีเลือกดูเอา เราก็ไม่จะไปดูใครดูพระที่ใจเราใจประเสริฐเมื่อใดเป็นพระล้ำเลิศเมื่อนั้น อยู่ในจุดนี้ เลยพระพุทธเจ้าได้ธรรมะผ่อนจึงสำเร็จในค่ำคืนวันนั้น ได้ที่ร้อยถาดว่าอธิษฐานจิต ถ้าธรรมะของข้าพเจ้าสำเร็จ จะได้จุดไหนบ้างขอให้เกิดผุดขึ้นมาจากข้าพเจ้าเถิด เลยถาดวิ่งขึ้นเหนือน้ำทันที พระองค์ได้ปริศนาธรรมอ๋อทุกอย่างในโลกต้องฝืนใจหมด ถ้าฝืนใจไม่ได้ดีไม่ได้ขอตอบอย่างสัตย์ คนเราไม่ไปฝืนใจตมานี่ขี้เกียจอันดับหนึ่งสมัยก่อน นอนตื่นสายไม่อยากเอางานเอาการขี้เกียจมาแล้ว แต่ก่อนจะขยันต้องฝืนใจซะแย่นี่ได้ธรรมะ ฝืนใจ เพราะฉะนั้นขยันได้มาจากขี้เกียจความสุขได้มาจากความทุกข์ ถ้ามีความสุขแท้ต้องผ่านทุกข์ก่อน ถ้าเราไม่ผ่านทุกข์คนนั้นขี้เกียจ ไม่เอางานเอาการหนักไม่เอาเบาไม่สู้ คนประเภทนี้มีแยะ พอหนักก็เลี่ยงงานเลย นี่ความรู้มีจริงไม่ใช่ไม่ปฏิเสธแต่เลี่ยงงานเพราะอะไร ความรู้คนมันไม่สู้งาน ฐานทัพไม่ดีเลยบ้านก็ไม่ดีด้วยยากจน จนทั้งลูกจนทั้งหลาน นี่แหละที่วัดไม่มาเรื่อยๆนี่ยังอยู่คอย คอยกันอยู่ลูกแมวไหนไม่เลี้ยงเชื้อ เมื่อ2 วันนี้ก็เด็กมีปัญหาพยาไทมากันมากหลาย11 12 13 ขวบน่าสงสาร อาตมาไม่โทษเด็ก พ่อแม่ไม่ดี พ่อแม่เท่านั้นท่านทั้งหลายอาจจะเป็นพ่อเขามาบ้างนะเนี่ยที่นี่ที่ประชุมเนี่ย พ่อแม่รักลูกทำยังไงหรือ พ่อแม่รักลูกที่ปลูกฝังให้ลูกตั้งตนฝึกรับศึกษาให้ลูกได้ดีหนอมีปัญญามีวิชาตั้งตนเป็นคนดี นี่พ่อแม่ที่ดีไอ้พ่อแม่ที่เกียจอีกด้วยไม่ปลูกฝังลูกเจ๊งกันทุกรายทั้งบ้านเลยทั้งเจ็ดชั่วบรรพบุรุษ แน่นอนผุดขึ้นมา บางทีว่าลูกนั้นเอาแค่พอนะ มียศแค่พอพอแล้วแค่ร้อยมีร้อยมีพัน มีลูกมันก็ตามลงมาดิ อ้าวมีลูกแค่พอ ไอ้ลูกเรามีลูกมันก็ตามลงตามลงตามลงที่ยิงเลย มีลูกมาเหนือพ่อเข้าไป ไอ้ลูกออกลูกออกมาจะเหนือลูกขึ้นไป อย่างนี้พระเจ้าสอน เอาแค่พอเท่านั้นหรือเอาดีไม่ได้แน่นะ ขอฝากไว้ด้วยในโอกาสนี้ ท่านต้องพิจารณาดูยาวๆอย่าเห็นแต่สั้น อย่าเห็นแค่บัวหัวบันไดจะเห็นสั้นดูจะยาวหรือจะเห็นยาวดูจะสั้นคิดเอาเองนะบัดนี้ เนี่ยเด็กเลยเพลาพาสังคมมากอาตมาสงสารเด็ก เพื่อเป็นลูกหลานมุขทัด วันนี้ก็มาไม่เรียนหนังสือ มาฝากให้บวชเณรยังบวชไม่ได้ ถือว่ายังเต็มหมดไม่ถึงฤดูบวช กำลังนี่กวดขันกันในเรื่องหลักสูตรนวกะ มันจะใกล้จบอีกแล้ว จบแล้วให้หมดรุ่นแล้วถึงจะรับใหม่ เหมือนเราเป็นเจ้าโขลิเก หัดดีแล้วเขาก็ไปหมดหัดดีแล้วเขาก็ไปหมด เราก็หัดไปเรื่อยๆไปจนกว่าชีวิตหาไม่ นี่เป็นอย่างนี้เนี่ย ขอเรียนให้พี่น้องทั้งหลายได้โปรดทราบด้วย เนตมาไม่โทษเด็ก โทษพ่อแม่ เนี่ยปลูกต้นไม้ในกระถางขึ้นในกระถางปลูกทีขึ้นทีปลูกห่างขึ้นห่าง ไอ้ต้นไม้มันโตขึ้นมาแล้วว่ามันไม่ได้ ไอ้ต้นไม้บาๆขึ้นไม่มีระเบียบ ขึ้นดูที่สูงต่ำก็ไม่เท่ากันขึ้นไม่เป็นแนวเป็นแถว ไอ้ต้นไม้มันเกิดพูดได้บอกใครปลูก ทั้งหลายโปรดพิจารณาโดยปัญญาด้วยไอ้พ่อแม่มันปลูกมาสิ ปลูกสร้างลูกมาพ่อแม่เท่านั้นที่สร้างความดีกับลูกทำถูกไว้กับหลาน พ่อแม่ที่ไหนรักที่ถูกวิธีได้ทำความดีลูกๆอาตมาไม่โทษเด็ก เดี๋ยวนี้ลูกมีปัญหามากไอ้พ่อแม่ไม่เอาไหน ถามเด็กดูพ่อขี้เมาแม่เล่นไพ่ ทะเลาะกัน ลูกก็ต้องออกไปติดเพื่อนมันข้างนอก นี่ขอฝากไว้ด้วยถ้าท่านทั้งหลายเอ๋ย สั่งสอนลูกสวดมนต์ไปเล็กน้อยๆรับรองดีทุกคนลองดูได้ บางทีพ่อแม่ก็ยังสวดไม่เป็น ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้เลย แล้วลูกจะดีได้อย่างไร คนโบราณไปไหนก็ชอบก่อสร้างไม่เหมือนคนสมัยนี้ไปไหนชอบทำลาย พอขัดคอเขา คนโบราณมีคุณธรรมสูง เรียนไม่มากเลยมาก่อนนี้นะอย่าลืมแค่ประถม3ประถม4ก็เป็นใหญ่เป็นโตเยอะ มัธยมก็ไม่ค่อยจะมีเรียน อย่างนี้ก็ม.3 ม.6 สมัยโบราณม.7 ม.8 ต้องไปต่อกรุงเทพไปต่างประเทศการสมัยก่อนนี้ โรงเรียนยังไม่แพร่หลายเหมือนสมัยนี้แค่ป.3 ป.4 ก็จะไปเป็นใหญ่เป็นโตเป็นถึงเสนาบดีไปเรียนหนังสือต่อ ก็เป็นได้ทำนองนี้เป็นต้น อันนี้มีความหมายมิใช่น้อย เพราะฉะนั้นเราจะเป็นพ่อเขาที่จะเป็นลูกก็ตามจนปลูกฝังตั้งใจมีคุณธรรมไว้ ความขยันหมั่นเพียรเนี่ยขยันเฉยๆเนี่ยมันเกิดเองไม่ได้ ต้องฝืนใจ บางทีตีสี่ปลุกนาฬิกากลิ้ง เราไม่ลุกได้นะแต่จริงๆแต่ไม่ลุกนี่ไอ้ตัวไม่ลุกขึ้นมานี่ตัวสำคัญ ไม่ใช่ตัวตื่น ตัวตื่นแต่ไม่ออกมาทำงาน เนี่ยอาตมายังเคยเป็นเด็กนาฬิกากลิ้งกดมันไว้ก่อนนอนต่อตอน2 โมงเช้าตื่นมา ไม่ทันจริงเพราะเราไม่ฝืนใจ การฝืนใจนี่สำคัญทำให้เป็นคนดีได้ เหมือนอย่างเราขอประทานโทษเราเคยดื่มเหล้าเมาสุราเล่นการพนัน เราชอบ เราก็ไปเล่น ทำไงจะเลิกได้มีสัจจะฝืนใจไม่ไปเท่านี้เลิกได้ ไม่ต้องไปให้พระเทศ พระเทศร้อยการก็เลิกไม่ได้แล้วเพราะเป็นอยู่ที่ตัวเราเลิกไม่ได้เลิกหรือไม่เลิกอยู่ที่ตัวเรา ไม่อยู่ที่สัจจะ <coughs> ความจริงใจเช่นเราดื่มสุรามากยกตัวอย่างทำไมหมายถึงท่านเนี่ย ไม่หมายถึงท่านทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมหมายถึงทั่วไป ดื่มสุรายาเมา <coughs> กินเหล้าเมาสุรา ไม่ต้องเอาพระไปเทศไปโกรธ <coughs> เลิกคือสัจจะฝืนใจ ไม่ไปก็พวก ฝืนใจตัวเดียวสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมท่านทั้งหลายลองไปลองดู แต่ของเราไม่ต้องฝืนในขณะนั้นใช้สติปัญญาด้วยการกำหนดสติปัฏฐานสี่ เท่านี้เหลือกินเหลือใช้ขอให้ทำจริงๆคิดหนอ ฟุ้งซ่านหนอกำหนดเรื่อยไปเดี๋ยวก็หาย จิตมันหิว หิวหนอหิวหนอกำหนดไปเพราะสติดีสัจจะมาแล้ว เราก็ฝืนใจได้ไม่ไปกินได้ นี่ยกตัวอย่าง ให้ท่านฟังเป็นมีความหมายมาก ด้วยความฝืนใจตัวเดียวเท่านี้ นี่แหละพระพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานวาจา ได้ของแม่นุสนาสุชาดาเป็นอุทาหรณ์ อาตมาก็ทำมาอย่างเงี้ยฝืนใจที่แย่เลยคนเดียวก็ต้องสู้ที่วัดนี้ ท่านทั้งหลายมีคนน้อยที่จะมีจิตใจเมื่ออาตมาในวัดนี้ บางคนมาก็ให้อดข้าว เราก็ทำตัวอย่างที่ดีนะโยม เชิญทำรับข้าว ทหารที่บัดนี้ อันนี้เป็นบทสำคัญถึงเขาประทานมาแล้วก็ตามไม่ทานมาแล้วก็ตาม เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้าน บางคนก็ไม่เอาไม่ทำตามก็มีเยอะในวัดนี้ไม่ใช่ว่ามีที่อื่นไม่มีที่วัดนี้ก็มี เพราะเหตุใดนิสัยไม่เหมือนกัน นานาจิตตังนิสัยไม่เหมือนกันเพราะเหตุใดจึงนิสัยไม่เหมือนกัน เพราะเขาปล่อยไปตามอารมณ์เขาตามใจคุณ ทั้งหลายเหมือนว่าว การเห็นว่าวไหม ว่าวมันขึ้นเนี่ยทำไมจะขึ้นสูงต้องกระตุกเนี่ย ไม่กระตุกว่าวไม่ขึ้นต้องปล่อยไปตามดิปล่อยสายไปเรื่อยเดี๋ยวก็ไปติดยอดไผ่ ไปติดยอดไผ่นี่ปล่อยไปตามอารมณ์ปล่อยตามอารมณ์เรา ปล่อยเฉื่อยช้าไปเลยไม่รู้จักจะฝืนไม่รู้จักกระตุก ใครเป็นคนกระตุกและว่าวของใครว่าวของเราเราก็ตุกเอง คนอื่นก็ช่วยกระตุกคงเป็นไปไม่ได้ ว่าวนี่กระตุกเมื่อใดขึ้นถึง90องศามันนะ ท่านทั้งหลายลองไปเล่นว่าวดูเถอะ ถ้าปล่อยไปตามอารมณ์ตามเชือกมันหย่อนไปรับรองว่าวจะไม่ขึ้น ต่อไปติดก็ไผ่ไปติดต้นไม้แน่นอนว่าวเสียว่าวไปเปล่าไม่เกิดประโยชน์แต่ประการใด มีความหมายอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาบวชกันแล้วเป็นพระดีหมดก็ไม่ใช่ บางทีเป็นพระลิเกเยอะ เป็นพระลิเกมาก เพราะอะไรไม่เห็นใจก็เป็นฆราวาสไอ้ผ้าเหลืองนุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นพระอะไรที่ไหน ไปทุบติสงฆ์ ถ้าหากว่าเป็นที่ผ้าเหลืองเราก็ไปขอเจ็ดเอาขอผ้าเหลืองมาไหว้ก็ไหว้พระไม่ใช่เลยคนละเรื่องไหนๆ คนละเรื่องเลยจะไม่ถูกต้องตามวิธีการ